Hollowbody Playable Teaser เกมนี้ยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาอยู่ บางส่วนของ Hollowbody นั้นจะสามารถเล่นได้เท่านั้น เกมนี้ยังเป็นเวอร์ชัน demo อยู่ บางอย่างในเกมยังสามารถปรับเปลี่ยนได้ก่อนจะเป็นเวอร์ชันเต็มนะครับ Hollowbody นั้นพัฒนาโดยเพียงคนเดียวเท่านั้น
Warning,
คำเตือน
severe weather conditions identified.
เจอพายุหนักอยู่ข้างหน้า ก็ใช่ไง
<laughs> You think?
โอ้จริงเหรอ
What gave it away?
ไหนอธิบายมาสิ
Several of my atmospheric sensors are reading concerning levels
ตรวจพบระดับที่แบบว่าเป็น อันตรายอยู่ก็ได้
That was a
of...
ฉันประชดนะบีฟโอเค
rhetorical question, Beeb.
นะ
I recommend that we establish a safe landing zone with the utmost urgency.
ผมแนะนำว่าให้เราจอดในที่ปลอดภัยก่อนดีกว่านะครับ ก็จะเกิดเหตุอันตรายมากกว่านี้นะครับ
It's all right, we will.
ไม่เป็นไรเราปลอดภัยอยู่แล้ว
We're about 3 miles out from where Sasha was posted.
อีกแค่ 3 ไมล์ ก็จะถึง ซาชาแล้วเนี่ย
You think you can hold on?
นายไหวปะล่ะ
There is a statistical probability that ignoring these warnings may result in an incident with fatal repercussions.
มันค่อนข้างที่ จะ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการที่ผมแนะนำได้อย่างนี้นะครับนะอาจจะเกิด อันตรายก็ได้
Sorry, I'm unable to process your request.
ผมยังขอแนะนำว่าให้คุณนั้น
The root function termination is protected
จอดในที่ปลอดภัยอยู่นะครับ เอาบิ๊บ เฮ้ย
and will require administrator approval.
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
Shit.
เอาเฮ้ยเดี๋ยวชิป นั่นไงแม่ ดีนะไม่ระเบิดก็ดีแล้ว โอ้โหนึกว่า Silent Hill ภาคแรก ไอ้นั่นขับรถไปกับลูกสาวไอ้นี่ คราวนี้นั่งรถแห่งอนาคตมาอยู่ในเมืองไหนกันเนี่ย ชัดเลยเหมือนกันเลยอันนี้ System Critical นี่เป็นการเล่นแบบ Tank Control เกมแบบสมัยเก่า ระบบจะเสียหายอยู่เลยเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้ อ๋อมี flare ก็เรียกไฟฉายดีกว่าไหม System ยัง Error อยู่เลยเนี่ย เอาไงดีเนี่ย ไม่ได้ มันวิ่งไม่ได้ แล้วตูต้องไปหาทางไหนวะเนี่ย โอ้โหคลาสสิกสุดๆอันไหนที่มัน interact ได้บ้างวะอ๋อนี่ไง ไม่ใช่ดิมีสเปรย์พ่นอยู่ เอ้าเอาดีรอเลยล่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอ้ยมีปืนเหรอ เดี๋ยวนะปืน D series ไม่มีกระสุนอ๋อต้องหาสเปรย์มาซ่อมมันก่อนอีกเอาเข้าไปนี่คือการเล่นสมมุติว่าถ้าเกิด Silent Hill ภาคแรกนั้นเขารีเมคนี่จะเป็นยังไงนี่ก็อาจจะเป็นเหมือนไงก็ได้นะครับอันนี้ใช้ปืนก็ไม่ได้ต้องหาสเปรย์มาพ่นใส่มันอีก ตามหลักแล้วต้องตามแสงไปเพื่อเป็นทางไปต่อนั่นคือต้องไปสู่สำเร็จแล้วนะนั่นแหละ เพื่อหาทางไปต่อ อันไหนที่เป็นเข้าได้บ้างวะเนี่ยไอ้หญ้าพวกนี้มันบังไปหมดเลย
Of the building, sealing the door shut.
เข้าไปไม่ได้
Maybe I could find
อาจจะมีทางอื่นเข้าไป เออ ก็ใช่ไง เออ
Okay.
โอเค
Time to find a way up to the roof.
ต้องหาทางขึ้นไปบนดาดฟ้า มีสเปรย์ไหม ซ่อมของหน่อย ไม่มีสเปรย์ซ่อมของเลย
The lock is blocked with some kind of expanding foam.
มันโดนโฟมล็อกไว้อยู่ โอเค มันล็อกด้วยระบบไฟฟ้า อันนี้ก็ล็อกด้วยกุญแจ อันนี้ก็ล็อกอีกแล้ว เออ ล็อกหมดเลยเว้ย อันนี้ก็โดนทางปิดไปไม่ได้ เปิดปิด อันนี้เข้าได้ เป็นวิดีโอโฟนเก่าๆ ของโบราณเลยล่ะ นี่แสดงความรู้สึกถ้าเกิดเล่น Silent Hill ภาค2กับภาค3แบบต้นฉบับเนี่ย อะไรวะเนี่ย มีแต่ขยะตกใจหมดนึกว่าศพคน ไหนดูซิ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เอ้ย มีอะไรเปล่าวะ ไอ้นั่นไม่ใช่ของสำคัญใช่ไหม โอเคไป ซิงค์ล้างจานมันเต็มไปด้วยชามเก่าๆ แล้วก็น้ำเน่าเสีย เออ ขยะอีกแล้ว ไอ้เนี่ย โอ้ ใครจัดที่นอนวะเนี่ย เละชิบเป่งเลย ไม่มีอะไรเลย มีแต่เสื้อผ้า คือที่ตูเข้ามาในห้องนี้คือไม่มีประโยชน์อะไรเลย มัน save เกมได้ไหม โอ้ย save ไม่ได้ โอเค แล้วตูอยู่ที่ไหน อุ๊ย ตูไปทางนี้ก่อนดีกว่า <laughs> ตูไปทางนี้ก่อนดีกว่า มีแสงด้วย เออ ทางนี้น่าจะปลอดภัย เออ พูดผิดพูดมาดีกว่าวะ เอามันมีเสียงหัวใจวะเนี่ย อะไรเนี่ย document อีกแล้วเหรอ เอกสารนี้ปกปิดเป็นความลับทั้งเลขและรหัสต่างๆ จะมีมาสัญลักษณ์ตัว X สีแดงขึ้นมา ที่มันสำคัญสำคัญ คือจะแบบเป็นตัวละครใน DC เลย <laughs> นี่อะไรอะ โอ้ กระสุน แต่ไอ้ปืนมันใช้งานไม่ได้อะ อ้าว ใช้ได้แล้วเหรอ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว มีกระสุนแล้ว โอเค ใส่กระสุนก่อน มีอยู่5นัดมั้ง โอเค มีกระสุนแล้วแปลว่าต้องมีเรื่อง
Jesus.
อะไรวะ เอ๊ะ อะไรอะ นั่นอะไรอะ เดี๋ยวนะมันจะฟื้นขึ้นมาใช่ไหม <laughs> เฮ้ยคีย์การ์ด ก็ต้องเอาแหละ คีย์การ์ดจากศพ โอเค เอาละต้องมีศัตรูแน่ๆแหละจะหมัดจะมวยอะไรก็เข้ามาเลยมา ตัวพร้อมแล้วตัวมีกระสุนอยู่ มาห้อง214มีอะไรเอ่ย
I can see right through to the ground floor.
เห็นไหมมันอยู่ตรง ชั้นล่าง
There's something on the table.
ไม่อยากอยู่บน โต๊ะ
I can't reach it with my bare hands.
หยิบไม่ได้ นั่นอะไรอะอะไรวะเนี่ยประชาชนชื่อแคทเธอรีนดอเวน เกิดวันที่16เดือน2 2018แน่ๆล่ะเป็นคนว่างงานสถานะตายแล้ว ภาวะขาดน้ำโอ้ จะบอกเลยว่าตายเพราะสาเหตุอะไรใช่ไหม นี่แหละโอ้กระสุน โอเคตอนนี้มี11นัดละ ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม
A room key for Gator House.
คีย์การ์ดของ Gator House
The number 2.3 is scrawled on the back.
เลข 2.3 มันรอเล่นตัวอยู่ข้างล่างแน่ๆ <laughs> นี่ไงห้อง 2.3 ใช่ไอเทม 2.3 โอเคปลดล็อกได้แล้วโอ้ยหาตั้งนาน มันโดนลมตรงนี้เองโถ อะไรเนี่ย จะโดดลงไปไหมโดดลงไปเลย อะไรเนี่ย เสียงอะไรวะ เสียงโทรศัพท์
Hello?
ฮัลโหล
Is anyone there?
มีใครอยู่หรือเปล่า ฉันรู้จัก
I'm sorry,
โทษ นะ
who is this?
นี่ใครเนี่ย พวกเราไม่คิดที่จะมีแขกหรอกนะ
How are you...
แล้ว ยังโทร หาได้ยังไงเนี่ย
How is this line still active?
บางอย่างก็ปฏิเสธที่จะตายนะ
Why are you talking like that?
นี่พูด อะไรอยู่เนี่ยฮะไม่เข้าใจ กับผมนั้นสามารถพูดได้มากกว่า 7,000 ภาษาสินะมากกว่าที่คุณจะเข้าใจสิ อ๋อเข้าใจแล้ว
I get it. You're one of those old
เป็นหุ่นบริการเก่าใช่ ไหม
service bots, right?
จะรับสายแทนตอน ไม่มีใครอยู่บ้าน
Used to take calls when people weren't home.
ใช่ป่ะอันนี้ คือ ผมไม่ใช่หุ่นบริการหรอกนะ โอ้ช็อต เออก็ใช่มั้ง
Right.
แง่ละ
Okay.
โอเค
Try this.
งั้นลองแบบว่า
I'm looking for someone. A girl.
คือใช้มาตามหาใครสักคนน่ะ
Her name's Sasha.
เด็กผู้หญิงชื่อซาชาน่ะ
Please
ขอละ
tell me,
บอกมาทีว่าเห็นเธอไหม
have you seen her?
ข้าเห็นสิ่งที่พวกมันเห็นเท่านั้น
Yeah, this is a waste of my time.
เออ เสียเวลาชะมัดเลย วางสายละ
I'm hanging up.
ระวังด้วยล่ะคนแปลกหน้า พวกมันไม่ได้กินเนื้อมาตั้งหลายอาทิตย์แล้วเหรอนะ เดาได้อยู่แล้วนะเดาได้อยู่แล้ว
Creepy fucking robot.
เออ ไอ้หุ่นยนต์ประสาทกินเอ้ย อ้าวเอา save ได้เหรอ เอา save ตรงนี้ <laughs> หุ่นยนต์หรือเปล่าไม่รู้หรือใครโทรมาเกียน เอาฮีเตอร์ออก อะไรวะเนี่ย
The wall is water damaged, exposing the plasterboard behind.
กำแพงมัน ร้าว เหมือนว่า มันมีบูบัสเตอร์
I may be able to break through with the right tool.
อยู่ข้างหลัง ต้องเอา ของอะไรมาพังมัน
The wall is water damaged. I may be
ป่ะลุยโลด อันนี้ ที่สำคัญเลย หยิบปืนมาก่อน โอเค เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เฮ้ย ตกใจหมด ตกใจตามตัวละครนี่แหละ ค้อน ดึงเลย มาตูรอแล้ว ต้องมีตัวสักอย่างรอดักตูแน่นอน มันไม่ปล่อยเราไปง่ายๆหรอกนะ เอามาเลยตูรู้ เฮ้ย ไม่มาเว้ย สงสัยคิดมากไป เอง
The wall is water damaged. I may be able
เอานี่เลย ใช้ค้อน คลอแฮมเมอร์ มา เข้าไป ตามหาซาชา เขาไม่ตามหาเชอริลนี่ตามหาซาชา ตรงไหนวะเนี่ย นี่ตัวอยู่ไหนเนี่ย ที่อย่างหนึ่งที่ต้องลงไปหาก็คือไอชิ้นส่วนข้างล่างนั่น มันล็อกอยู่เลยเว้ย เราทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมอันนี้ เฮ้ย อะไรวะ ต้องเอาออกแล้วล่ะ ไหนดูดิ ไม่ออกเอ้ย อะไรวะ แหมก็เดาได้อยู่แล้วมันต้องเปิดประตูออกอยู่แล้ว ใจทำเล่นเกมสยองขวัญมันต้องเยอะแหมไอ้แค่นี้ใครต้องเดาได้อยู่แล้ว เดี๋ยว นะ ใครร้องไห้ เดี๋ยวนะ <laughs> ดูว่าใช่แล้ว โอ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆมีปืนมีปืนเราสู้ได้เราต้องสู้มันได้ ถอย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  มาเข้ามา ยิงสองยิงไม่โดนเว้ย ไหวดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ยรถ หนึ่ง สอง ตายไหมไม่ตาย ยิง ยิง มา นิ่งแล้วมันนิ่งไปแล้วโอเค นี่ไง นี่ไง เห็นไหมแค่มีปืนมันก็ไม่น่ากลัวแล้วไอ้เจ้าพวกนี้ เนี่ยต้องเตรียมกระสุนมาเยอะก่อน <laughs>
A young woman celebrating her birthday.
ผู้หญิงวัยกลางคนฉลองวันเกิดกับตัวเอง
It looks like she has a kid.
เหมือนว่าเธอจะมีลูกด้วย
Can't be more than 3 or 4 years old.
น่าจะอายุประมาณ 3-4 ขวบไหนดูดิเหยื่อชื่อเฮเลนบริดเจส คงไม่ใช่ตระกูลเดียวกันใช่ไหม สถานะตายแล้วไม่รู้สาเหตุอะไร อันนี้มีเซฟส่วนตัวอยู่บนผนัง โอเค อันนี้ก็ได้ เป็นการประหยัดกระสุนโดยปริยายนั่นแหละนะ ต้องหารหัสให้เจอ ตามสไตล์อย่างนี้แหละ 30
Girls at a university graduation.
ในผู้หญิง3 คนฉลองจบพิธีการศึกษา
One of them appears to be heavily pregnant.
มันหนึ่งใน นั้นจะท้องด้วยนะเนี่ย
From First Plus Health UK,
จดหมาย จาก First Plus Health UK ได้ยืนยันผู้ป่วยคนใหม่ของ
confirming Helen Bridges' new patient details.
Helen Bridges แล้ว
Her name is listed alongside her date of birth,
ชื่ออยู่ตรง บรรทัดเดียวกับวันเกิดของเธอ
4th of October, 2025.
วันที่ 4 ตุลาคม 2025 รหัสมี4หลัก ถ้าเกิดเป็น 2025 เฉยๆอะเป็นไง ไม่ได้ ไม่ได้ 0310 อะ ไม่ได้ผิดอีก เธอมีลูกสาว อายุประมาณ 3-4 ขวบ เธออายุ 30 เฮเลน บริดเจส ใบหลักสูตรอนุปริญญาอยู่บนผนัง
Awarded at the University of Kingsbury to Helen Bridges, the degree of Doctor of Medicine.
เกียรตินิยมจาก มหาวิทยาลัยคิงส์เบอรี ต่อเฮเลน บริดเจส จบระดับด็อกเตอร์ สาขาแพทย์และยา ผมขอสารภาพว่าผมไปดูบทสรุปมา และผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็น 2052 มันควรจะเป็น 2025 นะ ผมก็ไม่เข้าใจ คือมันสลับกันเหรอ หรือว่าผมต้องบวกอะไรเข้าไป มันเป็น 2025 ไม่ใช่เหรอ มันเป็น 2052 วะ ถ้าใครรู้ช่วยอธิบายผมทีนะ ผมพยายามทำความเข้าใจอยู่ เฮ้ยเราไปทางนี้ เฮ้ย เฮ้ยลบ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 แหมหลบแบบดิจิตอล นี่ไง นี่ นี่ไง นี่ นี่ ไอ้เกวน ฟาดไปก่อนไม่รู้อะไร ไม่ใช่เรื่องจิตใจแน่ๆ ถีบ หลายๆรอบเลย โอ้มีดาวอีกเหรอ มา มาดิ เอ้ย อะไรวะ อะไรได้บ้างสินะ โอเคโอเคโอเค นี่ ได้ละ ขอบคุณที่เล่นเวอร์ชัน demo <laughs> ไอเวรเอ้ยตู้เกิดจะผ่าอยู่แล้วเมื่อกี้ แม่ง Hollowbody นะจะขายในไตรมาสแรกของปี 2024 จะมีการให้เสียงพากย์ จะมีซาวด์แทร็กแบบ 3 มิติ อะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดคุณอยากจะ support เรา ช่วย wishlist Steam หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการโปรโมทกับผู้เล่นหน้าใหม่นะขอบคุณอีกครั้งนะครับที่เล่นเกมนี้ของเรา เฮ้ย ขอบคุณที่รับชมครับนั่นแหละครับผม